สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ แม็กกี้ พี่เปาอยากกินเรนาโชนาเช่อีหยังก็บ่รู้ เอาครับ ให้เขากินครับ ตามที่เขา
เอาซื้อมาสิเอาหาอะไรครับ
อยากกินครับ
กินตัวนี้เนี่ย
นี่ครับ
ให้กินวะ
กุ้ง
เอ๊ะ ให้กินวะ
นี่ครับ
ต้องหาอะไรสิ
โซนมาครับเสียงโซน
อ้วนหนาว เนี่ย ว่าหนาว ว่าหนาว พอดี
แล้วก็ใส่แขนยาวเลย
เราแสดงนะเขาทำงาน
นี่ครับ นะ
เขาได้งาน
แล้วก็ใส่นี่
ไม่ใช่ว่า
นะครับ
เขาได้งาน
ลงไป เดี๋ยวดูพูดอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ยา วางไว้
คลุกๆนะครับ
เอาเบิ้งอะไรแม่
บ่ได้เดี๋ยวสิ
เบิ้งอะไรแม่
คลุกให้เขานะครับ
รู้
ส่วนตัวเมื่อกี้ว่า อะไรก็ไม่รู้ แต่นี้เด็กเขาดู จากช่องนั้นช่องนี้เนาะ นี่ครับ ให้กินแค่ครั้งนี้ครั้งสุดท้ายแล้วก็ไม่ต้องเอาอีก เอาให้รู้รส แค่นั้น นะครับ สวัสดีครับ
สตรอเบอรี่